เรียนประธานสภาที่เคารพครับกับผมพริษฐ์ วัชรสินธุผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับในฐานะประธานคณะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองสภาผู้แทนราษฎรท่านประธานครับก็ขออนุญาตใช้เวลาในสภาแห่งนี้นะครับเพื่ออภิปรายนำเสนอนะครับรายงานผลการศึกษาของกรรมาธิการพัฒนาการเมืองเรื่องของการส่งเสริมให้สถาบันพรรคการเมืองนั้นมีความยึดโยงกับประชาชนโดยผมจะขออนุญาตอภิปรายหลักการในภาพรวมก่อนจะส่งมอบให้กับทางประธานคณะอนุกรรมาธิการและก็อนุกรรมาธิการอีก2ท่านนะครับมานำเสนอในรายละเอียดเป็นประการถัดไป ท่านประธานครับพรรคการเมืองนั้นเป็นองค์ประกอบที่สำคัญของระบอบประชาธิปไตยที่ส่งผลโดยตรงต่อคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน นโยบายของรัฐบาลจะเป็นไปเพื่อประโยชน์ของประชาชนในวงกว้าง หรือเป็นไปเพื่อประโยชน์ของคนไม่กี่คน กฎหมายที่ถูกเสนอในสภาแห่งนี้จะแก้ปัญหาหรือสร้างปัญหา บุคคลที่เราส่งไปเป็นนายกรัฐมนตรีหรือว่ามาเป็นสมาชิกในสภาแห่งนี้จะมีความเหมาะสมหรือไม่ล้วนมีต้นตอมาจากการตัดสินใจและการดำเนินงานของพรรคการเมือง หากจะเปรียบเป็นภาพครับท่านประธานพรรคการเมืองนั้นก็เปรียบเสมือนกับผู้เล่นในตลาดการเมืองที่มีประชาชนเป็นผู้บริโภคที่เลือกซื้อสินค้าหรือว่าแนวนโยบายจากพรรคต่างๆผ่านการลงคะแนนเสียงในการเลือกตั้ง ดังนั้นครับท่านประธานหากเราอยากให้ตลาดการเมืองดังกล่าวเป็นตลาดที่มีประสิทธิภาพ เป็นตลาดที่ผลิตสินค้าและบริการที่มีคุณภาพให้กับผู้บริโภคหรือประชาชน เศรษฐศาสตร์ 101 ก็สอนเราครับว่าตลาดดังกล่าวนั้นก็ต้องเป็นตลาดที่ไม่ผูกขาดแต่มีการแข่งขันกันสูงระหว่างผู้เล่นที่หลากหลายที่มีความยึดโยงและมีความเข้าใจในความต้องการของผู้บริโภค ตลาดดังกล่าวครับก็ต้องเป็นตลาดที่ผู้ชนะนั้นชนะกันด้วย know how ไม่ใช่ know who ชนะด้วยนวัตกรรมที่ดีไม่ได้ชนะเพราะว่ารู้จักผู้มีอิทธิพลในระบอบอุปถัมภ์ และก็ต้องเป็นตลาดที่ผู้เล่นจะล้มหายตายจากไปต่อเมื่อสินค้านั้นขายไม่ออกไม่ใช่เพราะว่าถูกกีดกันจากตลาดโดยการฮั้วกันระหว่างคู่แข่งกับหน่วยงานกำกับดูแลหรือว่า regulator ด้วยเป้าหมายดังกล่าวท่านประธานทางคณะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาจึงมีมติในการตั้งคณะกรรมาธิการขึ้นมาเพื่อศึกษาและจัดทำข้อเสนอในการส่งเสริมสถาบันพรรคการเมืองให้มีความยึดโยงกับประชาชนซึ่งก็แปรสภาพมาเป็นรายงานฉบับดังกล่าว ที่รวบรวมทั้งข้อเสนอ เชิงนโยบายรวมไปถึงร่างแก้ไขพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองที่แนบท้ายอยู่ในรายงานฉบับนี้ ท่านประธานครับข้อเสนอที่ทางคณะอนุกรรมาธิการได้จัดทำขึ้นมานั้นอยู่ภายใต้กรอบของการพยายามจะทำให้พรรคการเมืองนั้นเกิดง่ายอยู่ได้ตายยาก มาเริ่มกันที่ส่วนที่1ครับท่านประธานคือการเกิดง่าย ท่านประธานครับหากระบบการเมืองของเรามันมีประสิทธิภาพ สิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นครับ คือการที่ประชาชนคนหนึ่งเดินเข้าคูหาเลือกตั้งและเกิดความรู้สึกว่าไม่มีพรรคการเมืองไหนที่มีอุดมการณ์หรือแนวทางที่ตรงใจกับอุดมการณ์และแนวทางของตนเอง รายงานนี้ครับจึงมีข้อเสนออยู่หลายประการ เพื่อพยายามจะส่งเสริมให้ประชาชนที่มีอุดมการณ์ตรงกัน ซึ่งอาจจะเป็นอุดมการณ์ที่ ยังไม่ตรงกับพรรคอื่นๆที่มีอยู่ในตลาดณปัจจุบันสามารถจัดตั้งพรรคการเมืองขึ้นมาได้ง่ายขึ้น ขออนุญาตยก 3 ตัวอย่างครับ ตัวอย่างที่ 1 ครับทางรายงานมีการเสนอให้เราลดอุปสรรคและก็เงื่อนไขที่กีดกันการจัดตั้งพรรคใหม่ ไม่ว่าจะเป็นเงื่อนไขเรื่องของจำนวนผู้ร่วมจัดตั้ง ซึ่งตอนนี้อยู่ที่ 500 คน ไม่ว่าจะเป็นเงื่อนไขเรื่องทุนประเดิม ซึ่งตอนนี้อยู่ที่ 1 ล้านบาท หรือไม่ว่าจะเป็นเงื่อนไขเกี่ยวกับเอกสารหลักฐานต่างๆ ที่เรามองว่ามีมากเกินจำเป็น และยังไม่สามารถจัดทำผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ได้ทั้งหมด ตัวอย่างที่2ท่านประธานคือเรามีการเสนอให้เปิดโอกาสให้พรรคการเมืองนั้นมีความหลากหลายได้มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นพรรคการเมืองที่อาจจะขับเคลื่อนเชิงประเด็น อย่างเช่นพรรคที่ขับเคลื่อนเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่เราเห็นกันในหลายประเทศทั่วโลก หรือแม้กระทั่งพรรคที่อาจจะขับเคลื่อนเชิงภูมิภาค หรือเชิงพื้นที่ ซึ่งปัจจุบันนั้นเกิดขึ้นได้ยากมากนะครับ เพราะว่าข้อจำกัดของกฎหมายปัจจุบันกำหนดไว้ว่าทุกพรรคนั้นจะต้องมีสาขาในทุกภาคทั่วประเทศภายใน1ปี หรือตัวอย่างที่3ครับท่านประธานในหมวดของการทำให้พรรคการเมืองนั้นเกิดได้ง่าย นั่นก็คือเราเสนอให้มีการสนับสนุนพรรคการเมืองให้สามารถขยายฐานสมาชิกได้อย่างรวดเร็วมากขึ้น โดยการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่อยากจะสนับสนุนพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งนั้น สามารถสมัครเป็นสมาชิกได้ง่ายขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการปรับเรื่องคุณสมบัติสมาชิกพรรคให้เปิดกว้างขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการลดเอกสารที่ต้องใช้ในการสมัครสมาชิกพรรคหรือไม่ว่าจะเป็นการหยุดการบังคับพรรคการเมือง ว่าจะต้องคิดค่าสมาชิกทั้งหมดกี่บาท มาสู่ส่วนที่2ครับท่านประธานนั่นคือการทำให้พรรคการเมืองนั้นสามารถอยู่ได้ ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าการจะทำพรรคการเมืองนั้นจำเป็นที่ต้องมีค่าใช้จ่าย แต่คำถามที่เป็นคำถามที่สำคัญในเรื่องนี้ครับ มันไม่ใช่คำถามที่ว่าพรรคการเมืองนั้นดำรงอยู่ได้ทางการเงินหรือไม่ แต่คำถามที่สำคัญครับคือคำถามที่ว่าพรรคการเมืองนั้นดำรงอยู่ได้ทางการเงิน เพราะอะไรหรือเพราะใคร เพราะหากเรามีระบบการเมืองครับที่บีบให้พรรคการเมืองนั้นจะดำรงอยู่ได้ต่อเมื่อได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มทุนไม่กี่ราย หรือการสนับสนุนจากผู้มีอิทธิพลที่ลงทุนเพื่อจะถอนทุน เราก็จะมีครับแต่พรรคการเมืองที่อาจจะไม่กล้าออกนโยบายที่เป็นประโยชน์กับประชาชนหากไปขัดกับประโยชน์ของกลุ่มทุนดังกล่าว และเราก็อาจจะไม่มีครับ พรรคการเมืองที่ ไม่รู้เห็นเป็นใจหรือไม่หลับตาข้างเดียวต่อการทุจริตคอร์รัปชัน รายงานนี้คณะประธานจะมีข้อเสนออยู่หลายประการที่พยายามจะทำให้พรรคการเมืองนั้นสามารถดำรงอยู่ได้จากการสนับสนุนของประชาชนในวงกว้าง ขออนุญาตยกตัวอย่างขึ้นมา 4 ตัวอย่าง ข้อเสนอตัวอย่างที่1ครับท่านประธานคือเราเสนอให้มีการปรับกติกาให้พรรคการเมืองนั้นสามารถระดมทุนจากพี่น้องประชาชนและผู้บริจาครายย่อยได้ง่ายขึ้น ตัวอย่างที่เห็นชัดที่สุดคือการปลดล็อกให้พรรคการเมืองนั้นสามารถระดมทุนผ่านการขายสินค้าออนไลน์ได้ ข้อเสนอที่2ท่านประธานคือเราเสนอให้มีการปรับกติกาให้พรรคการเมืองนั้นในทางกลับกันคือระดมทุนจากกลุ่มทุนใหญ่หรือผู้บริจาครายใหญ่ที่อาจจะมีผลประโยชน์ทับซ้อนได้ยากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันเงินบริจาคที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือการป้องกันการครอบงำพรรคการเมืองโดยทุนใหญ่ที่อาจจะใช้วิธีในการกระจายเงินบริจาคไปตามบริษัทย่อยๆต่างๆในเครือของตนเอง ข้อเสนอที่3ท่านประธานคือเราเสนอให้มีการลดเงื่อนไขที่ไปเพิ่มค่าใช้จ่ายด้านธุรการโดยไม่จำเป็นกับพรรคการเมือง อย่างเช่นเงื่อนไขที่ไปกำหนดว่าการประชุมใหญ่ของพรรคนั้นจะกระทำออนไลน์ไม่ได้ หรือว่าเงื่อนไขที่บอกว่าการแจ้งกกต.ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแก้ข้อบังคับก็ดีการเปลี่ยนที่ตั้งสาขาพรรคก็ดีจะกระทำผ่านช่องทางออนไลน์ไม่ได้ ส่วนตัวอย่างข้อเสนอที่4ท่านประธานคือเรามีการเสนอให้ลดเงื่อนไขที่ไปจำกัดความคล่องตัวในการใช้จ่ายโดยการไปกำหนดว่าพรรคการเมืองนั้นจะนำรายได้จากส่วนไหนไปใช้กับกิจกรรมอะไรได้บ้างหรือว่าห้ามไม่ให้ไปใช้กับกิจกรรมอะไร ในส่วนของเงินอุดหนุนครับที่ประชาชนอุดหนุนให้พรรคการเมืองผ่านระบบภาษีในทุกปี ทางอนุกรรมาธิการครับเสนอให้เรามีการส่งเงินอุดหนุนดังกล่าวไปที่พรรคการเมืองโดยตรงเสมือนกับเงินบริจาคแทนที่จะต้องส่งไปผ่านกองทุนเพื่อพัฒนาพรรคการเมืองของกกต.ที่ไปกำหนดเงื่อนไขเพิ่มเติมว่าพรรคจะใช้จ่าย กับอะไรได้บ้างจากรายได้ก้อนนี้ ในส่วนของเงินอุดหนุนครับที่กองทุนของกกต.นั้นสมทบให้กับพรรคการเมืองเพิ่มเติมอันนี้เราเข้าใจว่าอาจจะเป็นสิ่งที่เข้าใจได้ว่ากกต.นั้นอาจจะมีการกำหนดเงื่อนไขเพิ่มเติมแต่เราก็เสนอครับให้มีการผ่อนปรนเงื่อนไขดังกล่าวที่เรามองว่าปัจจุบันนั้นอาจจะสร้างข้อจำกัดมากจนเกินไปทำให้พรรคการเมืองนั้นไม่สามารถนำรายได้จากก้อนนี้ไปใช้สำหรับหลายกิจกรรมทางการเมืองไม่ว่าจะเป็นการรณรงค์หาเสียงในการเลือกตั้งระดับท้องถิ่นหรือการสำรวจความเห็นของพี่น้องประชาชนเป็นต้น ในส่วนที่3ครับส่วนสุดท้ายครับท่านประธานคือข้อเสนอในการทำให้พรรคการเมืองนั้นตายยาก ท่านประธานครับตลอด17ปีที่ผ่านมาเราเห็นพรรคการเมืองที่มีตัวแทนในสภาผู้แทนราษฎรนั้นต้องถูกยุบไปรวมกันถึงอย่างน้อย5พรรคการเมือง ซึ่งล้วนครับไม่ได้ถูกยุบโดยปากกาของประชาชนที่หยุดให้การสนับสนุนในคูหาเลือกตั้ง แต่ถูกยุบครับโดยปากกาของศาลรัฐธรรมนูญที่วินิจฉัยว่าพรรคการเมืองดังกล่าวนั้นได้กระทำผิดกฎหมาย ผมไม่ปฏิเสธนะครับว่าหากมีการกระทำผิดจริงที่ถูกพิสูจน์โดยองค์กรที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นกลาง ก็สมควรครับที่อาจจะต้องมีบทลงโทษ แต่บทลงโทษดังกล่าวครับท่านประธานก็ควรจะต้องบังคับใช้กับผู้กระทำผิด อย่างจำกัดวงและได้สัดส่วนกับฐานความผิด ดังนั้นครับรายงานนี้จึงมีข้อเสนออยู่หลายประการเพื่อจะทำให้โทษต่างๆสำหรับพรรคการเมืองนั้นมีความเหมาะสมสมดุลและได้สัดส่วนมากขึ้นผมขอยกตัวอย่าง3ประการด้วยกัน ประการที่1ครับท่านประธานคือเราเสนอให้มีการปรับมาตรการหลายด้านที่ความจริงแล้วมีเจตนาที่ดีในการส่งเสริมการเติบโตของพรรคการเมืองหรือความเป็นประชาธิปไตยภายในของพรรคการเมืองอย่างเช่นข้อกำหนดว่าพรรคนั้นจะต้องมีสมาชิกกี่คนหรือสาขาพรรคกี่สาขาภายในกี่ปีหรือแม้กระทั่งข้อกำหนดเกี่ยวกับการทำ primary หรือการเปิดให้สมาชิกนั้นมีส่วนร่วมในการคัดเลือกผู้สมัครรับเลือกตั้ง เราเสนอครับให้ปรับมาตรการดังกล่าวจากปัจจุบันที่มีสภาพบังคับทางกฎหมายจนทำให้พรรคนั้นอาจจะต้องสิ้นสภาพหากไม่ทำตามเปลี่ยนมาเป็นมาตรการที่ไม่ได้มีสภาพบังคับทางกฎหมายแต่ถูกส่งเสริมผ่านแรงจูงใจทางการเงินว่าหากพรรคไหนยิ่งทำเยอะยิ่งมีสาขาได้เยอะก็อาจจะได้รับเงินอุดหนุนจากกองทุนของกกต.เยอะขึ้นตามมา ข้อเสนอที่2ท่านประธานคือเราเสนอให้มีการทบทวนเงื่อนไขเกี่ยวกับการยุบพรรคการเมืองเพื่อให้สอดคล้องกับหลักสากลเพื่อให้สอดรับกับหลักการว่าพรรคนั้นใหญ่กว่าคนและให้เป็นมาตรการสุดท้ายสำหรับเฉพาะกรณีร้ายแรงเท่านั้นไม่ได้เป็นมาตรการที่ใช้ในการกลั่นแกล้งกันทางการเมือง ยกตัวอย่างให้เห็นชัดครับ หากมีการทุจริตหรือว่าการกระทำผิดที่เกี่ยวกับการบริหารจัดการพรรคทางเราเสนอให้เปลี่ยนจากการลงโทษด้วยการยุบพรรคมาเป็นการลงโทษคณะกรรมการบริหารรายบุคคลหรือว่ารายคณะ หรือหากมีข้อกล่าวหาเกี่ยวเรื่องการล้มล้างการปกครองครับเราเสนอให้มีการพิจารณาเรื่องของการยุบพรรคเฉพาะในกรณีที่พรรคการเมืองนั้นกระทำการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขที่มีคำพิพากษาถึงที่สุด ว่าเป็นการกระทำผิดทางอาญาเกี่ยวกับการล้มล้างการปกครอง ส่วนข้อเสนอที่3ท่านประธานคือเราเสนอให้มีการยกเลิกการมีอยู่ของบทลงโทษเรื่องการเพิกถอนสิทธิ์ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งซึ่งเรามองว่าควรเป็นสิทธิ์ขั้นพื้นฐานของประชาชนทุกคนในระบอบประชาธิปไตย ทั้งหมดนี้ท่านประธานโดยสังเขปเป็นภาพรวมของข้อเสนอที่อยู่ในรายงานของคณะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองฉบับดังกล่าว ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าแม้พรรคการเมืองต่างๆนั้นย่อมมีชุดความคิดอุดมการณ์นโยบายที่แตกต่างกันออกไปเกี่ยวกับการบริหารประเทศแต่สิ่งหนึ่งครับที่จะอยู่เหนือความแตกต่างนั้นคือจุดยืนหลักการและความมุ่งมั่นที่เรามีร่วมกันในการพยายามจะทำให้พรรคการเมืองทุกพรรคนั้นมีความยึดโยงกับประชาชนและถูกกำกับโดยกติกาที่เสรีเป็นธรรมทันสมัยและสากล ที่ผ่านมาครับเราพยายามอย่างยิ่งในการทำให้ข้อเสนอในรายงานฉบับนี้ไม่ได้เป็นข้อเสนอของพรรคใดพรรคหนึ่ง เราจัดทำข้อเสนอผ่านกลไกของกรรมาธิการที่มีตัวแทนของหลายพรรค เรามีเวทีรับฟังความเห็นจากตัวแทนของแทบจะทุกพรรคการเมืองตลอดกระบวนการในการจัดทำข้อเสนอ และหลังจากเราได้รับฟังคำอภิปรายและก็ข้อเสนอแนะของเพื่อนสมาชิกในสภาวันนี้ ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าทุกพรรคนั้นจะมาร่วมกันลงชื่อเสนอร่างแก้ไขพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองฉบับกลางฉบับหนึ่งโดยอาจจะมีบางพรรคที่เสนอร่างแก้ไขพ.ร.ป.พรรคการเมืองของตัวเองเข้ามาประกบเพื่อร่วมกันผลักดันข้อเสนอในรายงานดังกล่าวนี้ให้เกิดขึ้นจริงภายในสภาชุดนี้ ท่านประธานครับผมอยากจะทิ้งท้ายแบบนี้ครับ ผมไม่รู้ว่าโชคชะตากำลังเล่นตลกกับเราหรือไม่ ที่ทำให้รายงานฉบับนี้ครับที่มีข้อเสนอเกี่ยวกับการแก้ไขพรป.พรรคการเมืองและก็เกี่ยวกับเงื่อนไขของการยุบพรรค เข้าสู่การพิจารณาในสภาแห่งนี้ไม่ถึง1สัปดาห์ครับก่อนที่พรรคต้นสังกัดของผมนั้นจะถูกตัดสินในคดียุบพรรคซึ่งแน่นอนเป็นการอาศัยอำนาจตามพรป.พรรคการเมืองฉบับปัจจุบัน ผมเลยหวังครับท่านประธานว่าการที่ข้อเสนอในวันนี้ ไม่สามารถนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงอะไรเชิงกฎหมายได้ทัน คำวินิจฉัยเกี่ยวกับพรรคก้าวไกลในวันที่7สิงหาคมนี้ ก็จะทำให้ทุกท่านครับสบายใจและก็ไว้วางใจว่าข้อเสนอในรายงานฉบับนี้ไม่ได้ถูกเสนอเพื่อผลประโยชน์ของพรรคใดพรรคหนึ่ง แต่ถูกเสนอเพื่อพยายามจะยืนยันหลักการที่เราคิดว่าถูกต้องและเพื่อยกระดับสุขภาพของประชาธิปไตยในประเทศไทย
ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รวมถึง Super Thanks ช่อง YouTube มติชนทีวีกันด้วยนะครับ